สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมกลับเข้าสู่รายการเรียกว่าราย กับข้าวครับไม่ใช่กับข้าวครับหรือไม่ใช่กับอะไรทั้งนั้นนะครับผมอันนี้กลับเข้าสู่รายการแนะนำผลิตภัณฑ์รถเข้าใหม่ของ Perfectcar ครับ ท่านไม่ดูคลิปซ้ำนะครับผมแต่เราหาเติมเต็มความต้องการจากที่ท่านเพิ่งถามกันไป เราเพิ่งขายกันไปครับแต่ว่าตอนนี้เราเติมกลับเข้ามาใหม่แล้วกับรถรุ่นเดียวกันเกรดรุ่นเดียวกันสีเดียวกันพิเศษอย่างหนึ่งคือสวยกว่าเดิมครับราคาเท่ากันครับ สิ่งที่อยู่ด้านด้านข้างผมตอนนี้คือเจ้า Chevrolet Trailblazer สองจุดแปด LTZ ปี สองพันสิบสี่ เป็นระบบขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อครับ นั่นหมายความว่านี่คือท็อปสุดท็อปกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับผม จากคลิปที่แล้วที่เราเอาสีนี้เข้ามาเลยนะครับ เรียกว่ามีความเนื้อหอมกันเป็นอย่างมาก แม้กระทั่งรถขายไปแล้วก็ยังโทรหากันมาอย่างเนืองแน่นไม่หยุดครับ เพราะฉะนั้น ท่านคิดเอานะครับ ครั้งที่แล้วเนื้อมันยังหอมขนาดนี้ คนโทรมาหาผมการันตีได้ไม่ต่ำกว่า สามสิบ สายสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับ ตอนนี้เราเอามาแล้วครับ ท่านใดที่เคยดูและรถไปแล้วพลาดแล้วนะ ผมหามาเติมเต็มความสุขให้คุณผู้ชมทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมเหมือนเดิมครับ ข้อดีคือสีเป๊ะเหมือนเดิมนะครับผมสีเป๊ะๆเหมือนเดิมเลยครับ ยางใหม่ๆนะครับคุณพี่ ตามสไตล์รถตัวท็อปครับพี่ Chevrolet แบรนด์ดีแบรนด์ดังจากฝั่งยุโรปครับ อะไหล่ part ทุกอย่าง อีซูซุสามารถทดแทนให้คุณได้หมดนะ ไฟหน้าเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์ให้นะครับผมมีไฟตัดหมอกให้ รถคันนี้เป็นรถ PPV อเนกประสงค์ครับ ถ้าพูดโดยรวมผมก็ดูจากสายตา มันก็ใกล้เคียงกับ มิว เอ็กซ์ ค่อนข้างมากนะ ถ้าดูจากภายนอก แต่ถ้าไปดูภายในเดี๋ยวจะร้องว่าโอ้โห มิว เอ็กซ์ แน่นอนครับผม บอกเลยอะไหล่เขาสามารถทดแทนเปลี่ยนกันได้หมดนะครับผม ตามสไตล์รถ PPV ครับพี่ ชายบันไดข้างต้องมี รถเป็นล้านเปิดตัวขายกันล้านสี่ล้านห้าไม่มีได้ยังไงครับ เครื่องยนต์ สองจุดแปด ด้วย ถ้าเทียบกันกับเพื่อนเขาในรุ่นนี้ก็น่าจะเป็นตัว Pajero ไม่ใช่สปอร์ต แล้วก็เป็นตัว Fortuner ตัวหน้าแชมป์ เอ้ยตัวหน้าอ่าหน้าแชมป์หน้าแชมป์จะเป็นหน้ายักษ์แล้วก็หน้าแชมป์ปีน่าจะอยู่ประมาณนี้ มีครอบกระจกข้างโครเมียมไฟเลี้ยวมีให้ตามสไตล์รถหรูหราครับ ผมชอบนะ ไฟเลี้ยวมันไม่อยู่ตรงนี้ มันมาอยู่ที่ครอบกระจกข้างแทน ผมว่ามันดูเป็นรถไม่แก่ รถไม่เชย กันศาสตร์มีให้ครับ แหลกหลังคามีให้ กุญแจเป็นกุญแจอ่าเป็นกุญแจแบบสามารถกดล็อกปลดล็อกได้นะ ดูภายในก่อนได้เลยตากล้อง ภายในอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเหมือนอิวสุหมดครับ ทุกอย่างทดแทนได้ คอนโซลพวงมาลัย แผงประตูข้างทุกอย่างครับ อันนี้ให้ดูเรียกว่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนนะครับพี่ เรียกน้ำย่อยกันก่อน เดี๋ยวไปพูดต่อกันภายในนะ ยางปีใหม่ๆ ไม่รู้ดอกยางหรือเหวก็ไม่รู้นะ ใหญ่ลึกซะเหลือเกิน ดอกยังใหม่ๆอยู่เลยครับ เซ็นเซอร์ด้านท้ายมีให้ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับผม สี่ ตัวเปิดได้ปิดได้ เบาะสามารถพับได้นะครับผม เบาะสามารถพับเรียบได้ แบ่งพับ หกสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ผมชอบนะ เวลาไปแคมปิ้งหรือว่าไปไหนเนี่ย อ่ะ เอาจริงๆชอบเวลาไปแคมปิ้งหรือว่าไปไหนหรือว่าไปกับ the gang หรือว่าบางทีไปกันสองคนเนี่ยเห็นไหมเบาะมันพับแล้วมันเป็นตอนเดียวกัน ดูดูรถดิอย่าหันมูนูอื่นตีเลย นี่เห็นไหมมันพับเป็นตอนเดียว นั่นหมายความว่ามันสามารถวางของแนวระนาบยาวๆได้เลยครับ หรือว่าสมมุติคุณจะไปแคมปิ้งคุณหาที่นอนไม่ได้นะ <laughs> คุณปูเสื่อปูอะไรนอนของคุณไม่ได้เลยครับ ก็บอกว่าเป็นอรรถประโยชน์ที่เยอะมากครับ กับสำหรับเจ้ารถ Trailblazer LTZ สองจุดแปด ครับ สี่ ตัวท็อปคันนี้นะ เอาจริงๆก็ถือว่าคุ้มนะ ใบราคาให้ก็ได้ราคาไม่ถึง ห้าแสน ด้วยครับผม เดี๋ยวไปดูราคากันในตอนจบ ตอนนี้ดู dimension ทางด้านขวารถก่อนครับ รถสีเดิมๆโรงงานนะครับ ไม่ได้มีการเก็บสียังไม่ได้มีการทำสีรถทุกคันไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างหลักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไม่มี สภาพภายนอกผมให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เต็ม หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ของผมนับจากความใหม่ตอนออกจากโชว์รูมครับผม ดูแล้วริ้วรอยอะไรไม่มี คุณสามารถมาดูรถได้นะ ราซาแปดสิบเจ็ด ครับ ป่ะไหนๆคุณถ้าคุณจะมาดูรถแล้ว คุณต้องดูทั้งภายนอกและภายในจากในคลิปนี้กันก่อนครับ โอเคครับคุณพี่ก็ตอนนี้ผมอยู่ภายในตัวรถเรียบร้อยแล้วนะ ก็ต้องบอกว่าให้ความรู้สึกอารมณ์เหมือนรถที่เคยขับคุ้นเคยทุกอย่างนั่นก็คือ มิว เอ็กซ์ ของผมนั่นเองนะครับ ก็ทุกอย่างทั่วไปครับ เดี๋ยวจะหาว่าโอนเอียงไปทางด้านนู้นเกินไป แต่ที่ไม่เหมือนกันครับ คือออปชันในส่วนของไฟหน้าครับผมไฟหน้าจะถูกมามาเลื่อนอยู่เนี่ยเปิดปิดอยู่ตรงนี้อยู่มุมขวาตรงนี้ อารมณ์คล้ายๆเหมือนฟอร์ดตัวเอเวอเรสต์เลยครับผม ก็ตามสไตล์พวกรถยุโรปเขาเนาะส่วนมากเขาจะเน้นทำออปชั่น มาประมาณนี้ปรับมีที่ปรับไฟสูงมีปรับที่ปรับสูงต่ำของไฟด้านหน้าเผื่อไปแยงตาชาวบ้านเขาเหมือนกันนะมีเลื่อนปรับความสว่างของหน้าจอเรือนไมล์ก็สามารถเลื่อนได้เหมือนกัน ตัว multifunction นะครับผมทางด้านขวาเป็นในเรื่องของอ่า multifunction ของ Cruise Control ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็เป็น multifunction ของหน้าจอ ดี วี ดี พวงมาลัยผมชอบนะ มันไม่ใหญ่เกินไปมันดูค่อนข้างเรียวและค่อนข้างกระทัดรัดดูไม่หนาดูไม่เป็นนวมไม่ไม่ยวบไม่ยวบเรียกว่า สบายอ่ะขับแล้วรู้สึกกระชับกระชับมือมากๆแล้วก็โอเคหน้าจอทำมาดีครับทำมาได้สวยสีเรียกว่าโทนสีอ่อนครับแล้วไฟไม่แยงตานะครับ เกียร์เกียร์มีโหมดให้เลือกเปลี่ยนเป็น sequential shift สามารถปรับเลื่อนเป็น manual mode ได้คุณสามารถเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้นะครับผมใช้งานง่ายมากเลยอยู่เกียร์ D ตกไปด้านซ้ายทีหนึ่งอ่ารถจะตัดสู่เข้าระบบโทษครับรถจะตัดสู่เข้าระบบโหมด manual มีโหมดขับเคลื่อนสองล้อขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมใช้งานง่ายจากระบบ Shift on the fly ทางตรงนี้ได้เลยครับ
บางบาง
คุณอยากเปลี่ยนเป็น โฟร์ High เนี่ยคุณขับรถอยู่ความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยคุณสามารถเปลี่ยนได้เลยนะขับสองเป็นขับสี่อย่างนี้ได้เลย
ถ้าโฟโลอ่ะ
โฟร์ Low คุณต้องจอดรถและเข้าเกียร์ว่างเท่านั้นนะครับผมต้องจอดรถและเข้าเกียร์ว่างครับ โหเรื่องความใหม่เนี่ยผมให้โอเคนะช่องแอร์ก็ขนาดไม่เล็กนะเรียกว่าก็ขนาดค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะ มีกล้องถอยหลังให้อ่าเห็นไหมมีกล้องถอยหลังจะเลี้ยวไปไหนมีเส้นแบ่งแบ่งมีเส้นบอกมีเส้นกะระยะบอกให้ด้วยนะครับหน้าจอเป็นหน้าจอแบบ ดี วี ดี นะครับคุณผู้ชมนะครับผม แอร์เป็นแอร์แบบดิจิตอลเป็นแอร์ออโต้นะครับ แต่จริงๆเชื่อไหม ที่ผมเข้ามาและสะดุดที่สุดรถคันนี้คือภายในมันใหม่ สักหลาดทั้งบนขาวโบ๊ะๆเลยคุณ ขาวเป็นเด็กวัยแรกแย้มอย่างนั้นเลยอ่ะ
ขาวเหมือนเด็กอายุสิบสี่สิบห้าเลย
ใช่แรกแย้มอย่างนั้นเลยนี่ก็เดี๋ยวรายการก็บินกันหรอกเล่นอะไรไม่ดูเดี๋ยวก็ติดลงติดเลนหมดแต่นี่ครับผมแม้กระทั่งเบาะที่นั่งเนี่ยครับผมอันนี้เป็นเบาะที่นั่งทางด้านหน้าด้านซ้ายนะครับ ปีกไม่ล้มเลยนะครับคุณพี่ ปีกไม่ล้มเลยไม่มีด้ายปริไม่มีด้ายแตกตะเข็บอะไรทุกอย่างไม่มีครับอยู่เดิมๆหมดทุกอย่าง ดูแผงประตูได้นะครับตากล้องผมอยากคันนี้ผมอยากเน้นในเรื่องของความใหม่ของภายใน มีเบาะที่นั่งมีแผงประตูมีคอนโซลด้านหน้าแล้วถ้าเป็นไปได้ช่วยเปิดประตูแถวหลังแล้วถ่ายตรงเบาะด้านหลังให้ผมหน่อยนะ อ่า ทีนี้จะอยู่กันกับความเดิมความสวยงามครับจุดขายรถคันนี้นะครับเปิดตัวล้านสี่เป็นถึงตัวท็อปครับถ้าเกิดว่าเป็นอย่าง Toyota Fortuner นี่ขายกันเก้าเอ้ยไม่ถึงเก้า แปดแสนกว่าบาทนะเจ็ดแสนกลางๆถึงเจ็ดแสนปลายๆแต่คันนี้ราคาสี่แสนกว่าๆเองนะครับผม ปะเดี๋ยวผมพาไปดูหัวใจหลักของรถกันหน่อยดีกว่า โอเคครับ ด้านหน้าเครื่องยนต์ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับพี่ ทุกอย่างตากล้องเข้ามาซูมหัวน็อตให้หมดทุกตัวเลยครับ หัวน็อตทุกทุกอันไม่มีการขยับแม้แต่ใดๆ ทุกอย่างอยู่ในสถานะเดิมๆ พร้อมใช้งานครับผม ใช้งานติดตั้งจากโรงงานงาน โอ อี เอ็ม เป็นยังไง ตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นครับ mark ต่อ mark หัวต่อทุกอย่างนะครับผม อันนี้คือ เอ บี เอส นะ สี mark คิว ซี อยู่ครบทุกอย่างครับ ห้องเครื่องไม่มีเยิ้ม อ่าไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดแปด ขับเร้าใจวัยรุ่นแน่นอนครับปะเดี๋ยวสรุปราคากันหน่อยดีกว่า สินสอดจะเป็นยังไง โอเคครับ สรุปสินสอดเลยแล้วกันพี่ จัดไฟแนนซ์ได้หลายไฟแนนซ์ครับผม อะไหล่ทดแทนได้ด้วยคำว่า Isuzu ครับ แต่แบรนด์เป็นแบรนด์แบบ ยุโรป Chevrolet ครับ แกร่งใหญ่ อึดถึกราคาถูกครับ เอาง่ายๆพี่ รถตัวท็อป ปี สิบสี่ ปกติถ้าเป็นแบรนด์ยุ่น แบรนด์ญี่ปุ่นขายกัน แปดแสน กว่าบาท อ่ะ อันนี้ สองจุดแปด ขับโฟร์ด้วยเราขายราคา สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ฟังไม่ผิด สี่เก้าเจ็ด ยังไม่ใช่ราคาสุดท้าย คุณวางเงินจองเท่าไหร่ ผลลดส่วนลดเพิ่มมาอีกเท่าตัวหนึ่ง สูงสุด สามหมื่น บาท คุณสามารถซื้อได้ในราคา สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ใครไม่อยากเล่นโปร top up อยากดูโปรออกรถ หนึ่งร้อย ไม่มีปัญหาพี่ ผมจัดให้ได้เสมอครับ ออกรถ หนึ่งร้อย ก็คือไม่เก็บค่าจัด ไม่เก็บค่าโอน ค่าใช้จ่ายแฝง ไม่มีเก็บ ไม่เก็บ คือไม่เก็บจริงๆครับผมใครสนใจติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม หรือว่า add ไลน์ก็ได้เบอร์โทรขึ้นไลน์หรือว่า พิมพ์บางทีกลัวผิด ก็เดี๋ยวให้น้องสแกน คิว อาร์ code ให้แล้วกันไอ้เจ้าครับให้น้องแปะ คิว อาร์ code ให้คุณผู้ชมทุกท่านก็สแกนได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ เวลามีคลิปเข้าใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดรถดีๆอย่างนี้ ย้ำอีกทีนึงนะพี่ ใครไม่ทันไอ้เขียวคันแรกคันนี้มาแล้วพลาดไม่ได้ครับเดินเข้ามา Perfectcar บอกมาหาปักได้เลยครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ